เรียบร้อย นี่ค่ะ อย่าลืมรูปอวตาร
รูปเหรอครับ
ก็คือรูปแทนตัวที่ใช้ในนี้ค่ะ
ผมไม่มีรูปหรอกครับ
คุณไม่มีรูปเหรอคะ คุณผู้เฒ่าทำไมถึงไม่มีสักรูปเลยล่ะคะ
คือ ผมไม่ได้รู้สึกว่ามันจำเป็นนะครับ
ถ้างั้นรูปถ่ายล่าสุดของคุณคือ
ในยุคพระเจ้าชุงจง ผมก็เคยมีภาพเหมือนอยู่นะครับ
ภาพเหมือนเหรอ ไม่ได้ค่ะ คุณผู้เฒ่าเดี๋ยวฉันถ่ายรูปให้คุณแล้วกันค่ะฉันจะถ่ายรูปคุณให้ดีๆสักรูปรีบลุกขึ้นมาเลยค่ะ เร็วสิคะ ไป เฮ้ย ช่วยยิ้มนิดหนึ่งได้ไหมคะ ไม่เอายิ้มแบบนี้ค่ะ ยิ้มให้สดใสอีกหน่อยฮะ <laughs>
แน่ใจเหรอว่า ครั้งนี้ไม่ต่างจากพรหมลิขิตที่ผ่านมาของนาย
ใช่แล้ว มันไม่มีความหมายอะไร มันก็เหมือนที่ผ่านๆมา แค่พรหมลิขิตที่จะหายวับไป ในชั่วพริบตาหนึ่งเท่านั้น
오늘 밤도 네 생각이 나 잠이 오질 않아. Oh, every night 너에게 난 어떤 의미일까
คุณลองดูสิคะ
궁금해 난. Please tell me now. 나도 모르게 맘이 깊어지는 걸
ผมจะถ่ายให้คุณด้วยนะครับ
스며 들어가. 기다린 만큼 더 짙어질 거야. 저 달에게 물어봐. Tell me now how you do it. 나의
เธอไม่ได้พิเศษ
가득해. Tell me now I wanna be your moon. 아직 서툴고 모자라단 걸 잘
ดูดีไหมคะ ขอดูหน่อย
그래도 나
โอ้สวยกว่าตัวจริงอีกนะคะเนี่ย
손을 볼게. 저 달은 너에게 가는 문일 거야. I wanna be your star.
กลับกันเลยไหมครับ
คลิกรูปซ้ายล่าง เพื่อมาดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่วิว และอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดอะไรดีๆจากเรานะคะ